ผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านนะครับของป่านะครับ ก็จะเป็นเห็ดแค้นนะครับ เพื่อเอาไว้ทำวัตถุดิบไว้แกงนะครับแกงแกงแคแกงอะไรต่างๆ ก็เอาไปแกงผัดเอาไปทอดได้นะครับ ก็วัตถุดิบผมค่อนข้างที่จะ บางครั้งมันเป็นของตามฤดูกาลนะครับ มันก็ต้อง กินแบบนี้แหละครับ ผมตามชุมชนเขาก็อยู่กันแบบนี้ครับ ก็มีเขียดมีกบมีหน่อไม้มีผักพืชต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างจากกรุงเทพมากแต่ว่าชุมชนบางครั้งมันก็มีความเป็นชุมชนอย่างนั้นนะครับ เราต้องเข้าใจที่นี่ก่อนนะครับพอเรามาอยู่ชุมชนก็บางครั้งก็ ต้องปรับตัวเองนะครับ เพื่อมาอยู่กับชุมชนที่นี่ให้ได้นะครับ ก็เราห่างไปจากหลาย ๆ อย่างเราก็พยายามปรับตัวนะเพื่อเรียนรู้กับคนในชุมชนทั้งหมดนะครับเพราะอย่างน้อยก็ บางครั้งก็อย่างน้อยก็มาอุดหนุนนะครับ ซื้อสายซื้อ หา ของชุมชนนะครับ ร่วมกันนะครับ ก็เราก็น่าจะ วันนี้ก็น่าจะบูธวันนี้น่าจะคลิปประมาณนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับแล้วขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ร่วมรับชมนะครับผมนะครับก็เออวันนี้แม่ วันนี้แม่เขาให้ด้วยนะ อ๋อนะครับเขาเขาเขาให้ผมด้วยเขาให้ขิงผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้ผมกา มี เล็งเห็นจุดใหม่ครับของพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะมีล็อกตลาดเปิดใหม่ของวันอัง อังคารทุกอังคารนะครับ ก็จะมี เถ้าแก่นะครับมาเปิดตลาดใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีหลายๆล็อกเกิดขึ้นเหมือนกัน ก็อย่างน้อยก็มาสนับสนุนนะครับ ก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ก็อาจจะต้องพัฒนาอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ ตอบโจทย์ต่อลูกค้าในการใช้ มาเดินตลาดให้มันดูเกิดความสมดุลนะครับ การ การซื้อขายจับจ่ายอย่างเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวก็จะคงน่าจะ เดี๋ยวคงน่าจะมีการ feedback และปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีการเกิดกำเนิดเกิดขึ้นละนะครับ ก็ใช้วัสดุ ท้องถิ่นนะครับ วัสดุไม้หลังคานะครับ หลังคาใช้หลังคาเป็นหลังคากระเบื้อง โดยใช้วัสดุท้องถิ่นที่หาจากวัสดุที่มาใช้ก็น่าจะเป็นคร่าวๆตลาดแบบนี้ก่อนนะครับ คงน่าอีกสักพักถ้ามี แหล่งเงินทุนต่างๆก็น่าจะมาพัฒนาต่อยอดในของตลาดได้นะครับไปโอเคเราไปดูตลาดข้างกัน ตอนนี้เป็นการเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เองก็นะครับก็ได้มาเห็นตลาดเนาะเราก็มาเดินดูความเป็นไปได้ต่างๆ ก็ดูเรื่องของ พื้นที่การจัดสรรในการจัดแปลง location ต่างๆนะครับของ อาคารสถานที่เนาะของตลาดการจัดสรรต่างๆ แล้วของ ระบบก็จะมีกับข้าวกับปลาในละแวกของอำเภอสันติสุขก็คนอำเภอสันติสุขก็คอยมาซื้อมาจับจ่ายที่นี่ค่อนข้างที่จะจะเยอะเลยทีเดียวก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ อย่างน้อยก็ มาเป็นจุดประกายผมก็อย่างน้อยผมก็ทำ คอนเทนต์นะครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้เห็น ก็คนมากก็มาซื้อขายจับจ่ายค่อนข้างที่จะ มาครับก็ เพื่อให้อุดหนุนชุมชนให้มี เศรษฐกิจต่างๆไปต่อได้นะครับเพื่อว่าขับเคลื่อนนะครับในเขตพื้นที่อำเภอแสนสุขคนกันเองก็ซื้อกันเองก่อนนะครับก็อย่างน้อยก็มีพ่อค้าแม่ขายมา ซื้อขายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูซื้อขายอะไรบ้างครับเริ่มจากบูธแรกนะครับก็จะเป็นบูธอาหารทะเลนะครับก็จะมีพ่อค้านะครับก็มาซื้ออาหารทะเลก็ค่อนข้างเยอะเลยครับมีทั้งหอยมีหอย นั่นด้วยนะครับผมมีหอย แล้วก็มีปลาไหลเดี๋ยวมาดูกันกบนะกบ แปดสิบเก้าสิบร้อยแล้วก็ปลาไหลแล้วก็ปลาดุกนะครับก็มีหอยขมหอยหวานหอยแครงนะครับก็ เรามาดูกันครับกับข้าวนะครับกับข้าวเดี๋ยวผมน่าจะซื้อกับข้าว ไปทานเดี๋ยวดูก็มีปลาเยอะนะครับ ปลาด้วยนะครับ ก็กับข้าวชุมชนนะครับก็จะจะมีน้ำพริกมีผักนะครับก็ตามวิถีชุมชนเนาะนะครับเดี๋ยวมาซื้อกัน
อันนี้สองสามวันสุก
อ๋อเหรอฮะ ก็จะคืออะโวคาโดนะครับสำหรับลูกค้ากรุงเทพนะครับก็ ลูกค้ากรุงเทพที่น่าสนใจก็น่าโลสี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้ผมกะว่าจะซื้อไปไปไปกรุงเทพอะนะไม่ทันแล้วครับว่าไปรษณีย์ปิดแล้วเพราะว่าผมเพราะว่าผมมาเดินตลาดช้าไป ส่งไม่ได้ครับเพราะว่าผมต้องขึ้นเครื่องแล้วครับแปดโมงเนาะ ไม่ได้แล้วครับ ดังนั้นก็ขออนุญาตรีวิวก่อนเนาะนี่ โลละสี่สิบบาทโอ้โหใหญ่ๆครับผมพลาดมากๆครับผมจะเป็นเนื้อแล้วครับผมก็จะเป็นเนื้อที่ เนื้อของ ของของพี่สาวเขาก่อนนะฮะเดี๋ยวเขามาซื้อกันนะเห็นไหมเขาซื้อวันนี้เขาซื้อเยอะมากๆเลยครับ มา ร้านเนื้อนะครับของร้านพี่ลินนะครับก็อย่างน้อยก็มาเจอ เอฟ ซี เก่าๆคนลูกค้าเก่าๆนะครับเนื้อนะครับเนื้อสดๆก็เริ่มต้นที่โลสามร้อยนะครับลองมาซื้อมาหากันเนาะนะครับก็อย่างน้อยก็มาอุดหนุนชุมชนนะครับก็เป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ ใครเป็นสายเนื้อจริงๆนะครับก็มีค่อนข้างที่อยู่บ้านมีมีมีอยู่บ้านน้ำยาวเนาะนะครับบ้านน้ำยาวนะครับก็ไปอุดหนุนได้นะครับเนื้ออร่อยมากๆครับ ตรงนี้มี มีด้วงนะครับมี มีนี่ด้วย
มีจิ้งโก่งจิ้งหรีดค่ะกระดิ่ง
มีจิ้วคงจิ้งหรีดเพียบเลยครับมีปลาสลิดด้วยนะฮะปลาสลิดใครชอบนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะไข่ด้วยนะฮะใครชอบไข่นะฮะใส่ไข่มาทานได้ครับเดินเร็วๆเร็วก็ได้ครับผมก็อย่างน้อยเดี๋ยวผมมาดูจุดอื่นกันอาจจะนะครับอาจจะทักทายด้วยแล้วก็อาจจะมี ส่วนของกับไก่ด้วยนะฮะเห็นไหม มีไก่ด้วยอ๋อ อาหารนะครับมีกับข้าวกับปลาเนาะนะครับมาเดินดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมพามาดูเรื่อยๆก็จะมี อาหารการกินของชุมชนนะครับเดี๋ยว มี วัตถุดิบนะครับเพื่อทำกับข้าวนะครับก็มีความหลากหลายนะครับเมื่อสองนะครับ เอฟ ซี มาเยอะเลยทีเดียวครับผมนะน่าจะมาซื้อจับจ่ายนะครับ เอฟ ซี มาเยอะมากๆครับผมซื้อเงาะน่าจะเงาะพลาดไปละ เดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้ครับ เห็นปลาด้วยครับผมปลา ปลาของชุมชนนะครับปลาบ่อแล้วก็เนื้อหัว ภาษาไทยก็อะไรนะหัวอีหยอปะโอเคไม่เป็นไรขอขออนุญาตพูดภาษาถิ่นนะครับเป็นหัวอีหยอก็มีน้ำพริกนะครับเดี๋ยวไปดูกับข้าวอีกหลายๆอย่างครับเดี๋ยวตลาดนะครับวันนี้อาจจะแคบนิดนึงเดี๋ยวผมอาจจะต้องมาซื้อกับข้าว เดี๋ยวน่าจะน่าจะเป็นแกง แกงบอลแล้วครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องซื้อแกงแกงบอลไป นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ แกงบอลแกงหัวไข่ก็เริ่มต้นที่ถุงห้าสิบบาทนะฮะ เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวจะมาซื้อกับข้าวสักหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวซื้ออาจจะซื้อลาบและแกงแคนะฮะ มีแกงฮังเลนะครับเดี๋ยวผมอาจจะซื้อแกงฮังเลไปดีกว่านะฮะ แกงฮังเลไปหนึ่งแกงแล้วก็อาจจะต้องลาบ ลาบหมูจะต้องเอาไปคั่วนะฮะ ลาบหมูจะต้องเอาไปคั่ว ที่ตลาดแม่แม่กำลังขายของอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปสำหรับ ลาบกับลูกนะครับเริ่มต้นถุงเท่ากี่บาทครับ เริ่มต้นกี่บาทครับ ห้าสิบใช่ไหมครับ ก็ห้าสิบบาทส่วนนี้ครับก็จะเป็นลูกก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องอยากได้ประมาณสัก ร้อยหนึ่ง ใช่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไปไว้ตรงตรงตรงด้านหลังแม่ผมนะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายคลิปก่อนนะฮะขอบคุณครับ ข้าวนะครับกับข้าวนี่ขนมน่ารักเอ้ยนะ น้องน่ารักมาก นี่ขนมสิบบาทครับ เองก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวผมพาเดินล็อตอื่นบ้างนะครับเป็นคลิปเดินตลาดในอำเภอสันติสุขตลาดนัดเป็นคลิปง่ายๆครับก็อย่างน้อยเราก็มาดู คนทำมาค้าขายที่นี่กันเขามาเขากินเขาใช้กันยังไงนะครับเรา ก็เพิ่งมาอยู่เนาะนะครับก็อาจจะ หายจาก ตัว อำเภอนี้ไปนานนะครับผมก็พยายามมาเรียนรู้อยู่กับสังคมที่นี่ครับก็พยายามปรับตัวปรับปรุงนะครับผมเรื่องการกินการอยู่ในตลาดอำเภอสันติสุขครับนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เยี่ยมมากเลยครับผมนะฮะก็จะเป็น ไก่แล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านอาหารชุมชนเป็นวัตถุดิบนะครับสำหรับแผงนี้ก็คือเป็นแผงที่แม่บวนทำอยู่อันนี้แผงแม่ผมนะครับ แผงแม่ผมผมทำอยู่นะนะครับแล้วก็วัตถุดิบของผมก็จะมีค่อนข้างที่จะขออนุญาตนำเสนอกบอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมีกบ วันนี้ลูกค้ารอ F อยู่นะฮะ นะฮะลูกค้ารอ F อยู่นะฮะ ลูกค้ารอ F อันนี้เป็นกบของผมเองนะฮะก็ อันนี้เป็นเขียดอันนี้ถุงละร้อยบาทนะครับ อันนี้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 เป็นถุงละร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนมา F ได้นะครับผมมาผมยังไม่ไม่ได้โพสต์ไปก็จะมีวัตถุดิบเพื่อทำกับข้าวนะครับก็จะมี เห็ดแค้นนะครับแล้วก็หลายๆอย่างนะครับก็ ลองมาดูกันนะครับว่าวัตถุดิบ นะครับก็ไปเราไปเราไปจุดอื่นกันครับเจอเจอเจอนะครับคนคนที่เขาอยู่บนดอยเนี่ยเขาก็จะมาทำผลิตภัณฑ์นะครับเป็นพริกนะครับพริกจากบนดอยก็ค่อนข้างที่จะ พริกขี้หนูเล็กๆนะครับเป็นค่อนข้างที่จะเผ็ดมากๆนะครับถ้าถ้านำไปทานกับน้ำพริกกะปิหรือกับน้ำพริกอื่นๆนะครับก็ค่อนข้างจะ อร่อยมากๆเช่นกันนะครับผมก็อยากให้มาลองชิมก็กองละเท่าไหร่ยี่สิบบาทนะฮะ ครับนะฮะก็จะมีผักด้วยครับผักด้วยนะฮะผักค่อนข้างที่จะ สวยไหมก็ผักปลูกบนดอยครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับก็ตามผลิตภัณฑ์นะครับก็มีขิงนะครับขิงก็นะครับก็ไม่ใช่ขิงแก่นะขิงค่อนข้างที่จะสวยเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์การบำรุงดินที่ดีมากนะครับก็อย่างน้อยครับกาดสันติอำเภอสันติสุขก็เป็นอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งนะครับก็อย่างน้อยก็มาวันอังคารเรามา ซื้อกับข้าวกับปลาเป็นวัตถุดิบในการมาทำกับข้าวนะครับก็จะมี อะโวคาโดนะฮะก็ปลูกนะครับจำหน่ายอยู่นะครับโลเริ่มต้นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ลองมาติดต่อที่เขาดูเนาะนะครับผมนะฮะอ๋อนะครับสุดท้ายนะครับผมเจอที่เป็ดนะฮะเป็ดก็ตัวใหญ่มากๆนะครับตัวใหญ่มากๆเห็นไหมจะมีเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเท่าไหร่ครับสี่สิบ อ๋อเริ่มต้นร้อยห้าสิบนะครับก็จะมีวัตถุดิบเอาไปแกงนะครับก็ใครชอบเป็ดที่เป็นวัตถุดิบจริงๆก็เอาไปแกงคั่วนะครับแกงคั่วเอาไปลาบลาบถ้าเป็นลาบเป็ดจะต้อง เอาเนื้อออกมาเป็นลาบวัตถุดิบอย่างนี้นะครับครับอันนี้ติดต่อ บูธนี้ครับพูดของคนคนที่บ้านผมเองนะครับของน้าเพลินเนาะอยู่จากน้าเพลินครับท้อนยี่สิบบาทนะครับโอ้โหกระท้อนเป็นกระท้อนกระท้อนชุมชนนะฮะก็อย่างน้อยก็เริ่มต้นที่ยี่สิบบาทนะครับก็อย่างน้อยก็มาเริ่มต้นในกันครับแต่ถ้าเป็นกรุงเทพนะก็จะแพงมากๆนะครับเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเนาะ ยี่สิบบาทไหมฮะอ่ายี่สิบบาทครับตัวที่ติดต่อ น่าจะฝนลงเม็ดแล้วครับวันนี้นะฮะ คลิปถ่ายไปถ่ายมาฝนลงเม็ดอ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็น่าจะนั่นกันครับอันนี้ก็น่าจะเป็น จุดจุดอื่นละอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับเพื่อทำกับข้าวนะฮะ กับข้าวนะครับก็จะมีกับข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะต้องซื้อ หน่อต้มไปดีกว่านะครับหน่อต้มนะครับก็ผลิตภัณฑ์หน่อนะฮะอย่างน้อยก็ถ้าใครชอบหน่อต้มหน่อไร่นะครับก็มาซื้อได้ที่ที่นี่ครับผมกาดนัดอำเภอสันติสุขนะครับก็มีหน่อต้มนะครับเริ่มต้นที่ เริ่มต้นกี่บาทครับ ห้าสิบบาทเนาะนะครับผมเก้าเราเดินบบูธถัดไปครับผมแผงถัดไปก็จะเป็นแผงกินกับข้าวกับปลาเหมือนกันก็นี่ฝนล้มลงเม็ดแล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวพ่อค้าแม่ขายจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะครับก็อันนี้ผมพาผมก็พามาเดินอยู่เรื่อยๆครับเพื่อให้เห็นความเป็นวิถีชุมชนจริงๆนะครับมาซื้อกับข้าวกับปลาจริงๆนะครับก็ บางจุดผมก็ถ่ายได้ไม่หมดก็จะมีผลไม้มี เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆก็อยากให้ชุมชนนี้มีชุมชนที่เข้มแข็งนะครับก็ให้เป็นพื้นที่ที่อยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ให้ ในอำเภอสันติสุขก็เหมือนชื่อในชุมชนอำเภอสันติสุขเลยครับอืม ผมเริ่มไม้ละสิบบาท เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องกินลูกชิ้นเนื้อก็ได้ สิบบาทนะฮะ ปุ๊บนะครับก็มาเจอขนมครกนะฮะขนมครกชาววังนะครับยี่สิบบาทนะครับขนมครกรังผึ้งด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องต้องซื้อไปเดี๋ยวอาจจะต้องซื้อไปขนมครกนะครับ นี่ฮะเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับอาจจะผมจะผมผมชอบตัวที่เป็นต้นหอมมากกว่าครับผมนะฮะน่าจะเป็นต้นหอมหนึ่งอันแล้วก็รังผึ้งหนึ่งอันนะครับผมไปโอเครับรับไว้สักสองชิ้นครับผม ผมไปแล้วนะครับหมดแล้วนะฮะ นะครับก็ผมก็พาเดินมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะเห็นวัตถุดิบที่ผมทำอยู่นะครับเพื่อว่ามาค้าขายวันนี้แม่แม่ผมเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งขนาดใหญ่ละ นางก็ไม่เจ็บหลังแล้วเออนางเอาเก้าอี้นี้มานั่งรู้สึกดีไหมรู้สึกดีดีนะครับก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวกินขนมก่อนนะครับกินขนมก่อนให้เล่น ก็ วัตถุดิบนี้ก็น่าจะน่าสนใจวันนี้ผมก็มาซื้อก็คือเดี๋ยวผมมาซื้อลาบนะ ซื้อลาบนะครับแล้วก็มาเจออาหารทะเลนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นปลาจืดนะปลาเค็มนี่ผมชอบชอบทานมากๆครับเป็นปลาช่อนทะเลไซส์ก็นี่ไซส์ไซส์ไซส์พอคำนะครับไซส์พอคำ ครับก็มี กะปิใต้ด้วยนะครับกะปิใต้ไซส์พอคำเดี๋ยวอาจจะต้องซื้อไปทานสักหน่อยนะครับ ครับลูกค้า F F ผักไปแล้วผักสวยมากๆครับผมนะครับก็เอาไป ผักเนี้ยครับเอาไปเอาไปผัดนะครับเอาไปผัดแล้วก็เอาไป ทำน้ำ ทำหมูกระทะนะครับหมูกระทะผ่านมากๆจริงๆนะครับใครใครชอบผักผักผักนะครับให้มาหาพี่ท่านนี้นะครับก็แกมาไม่บ่อยหรอกครับแกมาวันพุธวันอังคารนะครับก็จะมาแบบเนี้ยนะครับก็เอาจากผลิตภัณฑ์บนบนดอยมานะครับเพื่อมา เพื่อมาใช้ในเพื่อมาขายให้กับชุมชนอำเภอสันติสุขนะครับก็มาลองดูนะฮะก็ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้เองก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเดินซื้อถัดไปฝนตกครับผมความน่ารักของของของแม่ค้าที่นี่ครับก็ค่อนข้างที่น่ารักมากๆนะครับก็อย่างน้อยก็บางสิ่งบางอย่างเราก็บางครั้งก็ไม่ซื้อมาแล้วก็แบ่งปันนะครับความแบ่งปันมันก็เกิดขึ้นว่าในอำเภอสันติสุขจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คนในชุมชนก็จะน่ารักร่วมกันนะครับก็จะมีอันนี้ช่างนะครับที่ทำตลาดแผงนี้นะฮะเดี๋ยวสักพักก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นแผงตลาดเป็นไปก็ใช้เป็นสถานที่แห่งใหม่เดี๋ยวเราเราต้องขยับขยายเพื่อให้เป็นพื้นที่แห่งใหม่ก็เสื้อผ้านะครับร้านค้าต่างๆเริ่มเก็บแล้วครับว่าฝนตกครับก็น่าสงสารเหมือนกันแต่ทำไงได้ครับต้อง ต้องเก็บเพื่อให้วัตถุดิบของตัวเองสินค้าตัวเองไม่เสียหายครับ ลูกค้ากำลังมาในช่วงห้าโมงครับโหนะฮะห้าโมงครึ่งนะฮะโอ้โหไม่น่าเลยครับแต่ว่าคงน่าจะเปิดตลาดไปสักสักพักหนึ่งก่อนนะครับคงทำไปเรื่อยๆครับ พาชมตลาดก็ในฉบับของผมเองนะครับก็ผมก็มีแผงตลาดอยู่ตรงนี้แหละครับก็แม่แม่ผมก็เป็นชื่อว่าเพจคือเพชรสีของป่ากำกินของเมืองก็ลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆครับก็ ผมนะฮะก็มาก็ไม่อยากจะนะครับ ก็บางบางครั้งเราก็อยากนำเสนอเพื่อให้ชุมชนเขามีพื้นที่ได้นำพูดคุย แล้วก็บางครั้งคลิปผมก็เป็นคลิปเพื่อให้มีพื้นที่ทางเลือกสำหรับตลาดของชุมชน ก็สังเกตได้เยอะมากๆครับลูกค้ามา มามาซื้อขายจับจ่ายวัตถุดิบไปทำกับข้าวกับปลาที่นี่ก็มีกับข้าวกับปลาหลากหลายมีทั้งอาหารญี่ปุ่นด้วยอาหารกับข้าวด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างก็ลองมาซื้อหาดูนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ กับชุมชนช่วยกันอุดหนุนชุมชนครับผมนะฮะก็ผมก็อุดหนุนไปสองสามอย่างเหมือนกันก็ได้กับข้าวกับปลาไปทานนะครับ ก็น่าจะเป็นวันนี้อาจจะเป็นกับ ลาบหมูคั่วนะครับ ที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นกินกับผักนะฮะ ที่ทำประจำอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้ก่อนเดี๋ยวฝนตกมากๆครับผมเท่านี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้รับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ